คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านของเอื้อยพรคนกัมพูชาหรือว่าคนเขมรเนาะซึ่งในคลิปนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดไม้ฟอยหรือว่าการหาเงินในท้องถิ่นนี้หรือว่าในหมู่บ้านนี้เพิ่นก็จะสานไม้ฟอยขายเนาะฉะนั้นเราก็จะมาเบิ่งขั้นตอนการที่จะผลิตไม้ฟอยแต่ละก้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแด่
ขับนี่จ้ะ
เดี๋ยวเนาะพี่น้องอยากลองอยากลองสัมผัสเบิ่งว่าเฮ็ดอันนี้มันมันเฮ็ดแนวใด
อ่า
สิง่ายสิยากส่ำใด
อันนี้นี่คือคือทับมาเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่แม่เฒ่า
ถูกบุกเลยนั่นเองไม่
อ่า
อ่ะ
ใหญ่ทับไม่ใหญ่
ไปทำแม่ใหญ่เนาะ
ทับเนาะ
แต่ว่าต้องได้ย่อข้างซ้ายเนาะ
เงามาชองมือ
เนาะนี่เออเงาช่องมือ
เออ
มันหนัก
จับช่องมือเอออันนี้อันนี้
เออ และและส่ำใดมันจึงได้ อันนี้นี่มันคือแบบทับมาอยู่แล้วบ่แม่นบ่
โอ้ย
ทับอันนี้เฮ็ดให้รถปั่น
ทับกะชิรับใหม่อีก
ฮะ
จ้างรถปั่นนะวะบุหัวมัน
โอ้ปั่นบ่นี่น่ะ
เออ
ปั่น
รถปั่น
นี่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 ปั่นอยู่นั่นน่ะ
บอกเขาขอเอาเองก็ได้แบบผู้ใหญ่ทับ
อืม
อืม
เล็กน้อยบูบให้เลยกา
อีหลีเนาะบ้านเฮ็ดไม้ฟอยเอ็นตาลขายน่ะ
ไปทับเอง เห็นบอกลูกคอยขูดมาที่นี่ฮะน้องชายคอยเห็ด
อืม แล้วมันสิบ่หมุนบ่อันทางในนี่น่ะ
นี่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 
มันสิเป็นหยังมันบ่ได้
นี่
เป็นหยังบ่
ขาด
นี่แล้วแหละเพิ่นกาขูดเลือกแล้วก็เป็นแบบนี้นี่
มันบ่ได้ทับลงหม้องเก่า
<laughs> ทับหม้องเก่า
นี่
โอ
เรียบร้อยแล้วแม่นเฒ่าเอ้ย
้
นี่นี่นี่
ก็เพิ่นเลือกแล้วอะ
เพิ่นเลือกแล้วเพิ่นขูดเอาตะปูขูดเลย
อ่าและและเฮ็ดจั่งใดและอันคันเราทับจั่งซี้แหละเฮ็ดจั่งซี้บ่
เฮ็ดมันขูดบ่ทันได้ดอก
เฮ็ดแนวใด
นี่นี่นี่
มันนี่แนมแนมแนม
โอ้ โอ
นี่
อืม้
เราเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
นี่เพิ่นขูด
อืม
อืมเพิ่นขูด
เราก็ต้อง
แล้วอันนี้นี่อันหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนปานใด
เคาะอีก ดนเพื่อสิแล้วนี่เบิ่งสิบอกเจ้า
โอ้ บัดนี้น่ะซื้อพลอยจั่งซี้บ่ต้องต่อเด้อพี่น้องได้ฟอยต่อฟอยบ่
นี่นี่แม่นแม่นนี่
เออพลอยเด้อ
เพื่อสิได้เป็นเช่นอีกนี่
อืม
ทบแบบนั้นอีก
นี่ยามันเมนเจ้าหันนี่เอาทับสิแล้วแล้วก็มาจีกนี่
อืม
จิกหน้ามันออกเด้
นี่
โอ้
นี่
อาๆ
นี่
จิกหน้ามันออกมันแล้วก็เคาะแล้วมันจะเก็บหลังมันออกอีกก็บ่ได้ง่ายได้นี่นี่หลังมัน
อืมเคาะอีกนี่ นี่ นี่เอาแต่นี่มันนี่นี่
อืม
โอ้เอาแต่เอ็นนี่วะ
เออ
แม่นเฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็เฮาจังมาขูด
ป๊าเนาะ อันนี้ขายนี่ขายอันเท่าใดก็ขายถ้วยเนี่ย
ก้านหนึ่งเท่าใด
กัน ชิบช่องทิบชาม
ป๊า
เรือเพิ่นผู้แล
เรา
แล้ว
เราเฮ็ดรับจ้างเขา
จังได้
แล้วอันนี้จักอันจึงจึงได้ไม้ฟอยก้านหนึ่ง
เจ้าติ
เป็นชิปผู้แล้ว
สาธุเป็น
ป๊า
บางเทื่อกาการใหญ่กา
ทิพย์ สิมาเลือกอีกก็บ่ได้ง่ายเด้ออันนี้ตำติ๊กตำไต้
หกเจ็ด เลือกมาได้เลยกานี่อันชันน่ะนี่ใส่ก้นมัน
ฉันมาเฮ็ดรากมันเฮ็ดก้นมัน
อา
โอ้ยอยากถ่ายเบิ่งตอนทักเลยสิให้เบิ่งนี่แล
อืม
โอ้ตัวนี้ตัวงามเนาะตัวเฮ็ด
รอบปก
เออตัวปก
ยังสิได้ทอดอยู่เด้อค่ะ
ตัวปกมัน ก้นนี่ก็ได้ใช้เลยการอบช่องรอบสามสี่
อืม
โอ้มันบ่ได้ง่าย
เถื่อ
ฮะ
ใด
สี่เถื่อเอาเข่าจังได้การหนึ่ง
สี่เทื่อเอาเข้า
แม่นเข้ากระใจใช่ไหมการพลอยนี่
อืม
ใจใจหอบ
โอ้ตั้ง
คือเอาไผ่
แล้วก็ดึงเชือก
ตั้งแต่เกิดมาเราก็เคยเห็นเดะนี่
ยาว
เรา
แม่น
เคยแต่ซื้อแต่ว่าบ่
เคยเห็นตอนเฮ็ด
เออยากเห็ดนี่กะนี่เพิ่นเห็ดแล้วอันเป็นกรรมยังบ่ได้ทักแล้ว
เคยบ่เคย
เฮ็ดนี่คือเพิ่นเฮ็ดรับจ้างตั่วเนาะเฮ็ดรับจ้างบ่แม่นว่าเฮ็ดขายเอง
แม่น ซ้ำว่ารับจ้างกะแม่นขายเพิ่นซื้อให้เอ็นตาลนี่
มีคนซื้อมีนายนายทุนซื้อต่างหากอันนี้มาซื้อมา
แม่นเพิ่นซื้อให้ต่างหากเฮามากินแต่กำไรมัน แห้งเฮานี่แหละกำไรเฮาเฮ็ดเองนี่
เออ
เฮ็ดเอากำไรเนาะ
แม่น
คันมันเรือลายก็ได้กินลายเนาะ
เรือลายคันเอ็นตัน
เรือเรือจั่งใดที่อือ
ทั้งฮะนี่ทั้งเอ้ยจังเทื่อ
อืมคันกาบมันมากนี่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 เอ็นมันมากนี่คันมันลายนี่กะสิได้กินลายแน่คันทับแล้วได้ซ้ำโปมือนี่
ไม้มัน อา
กราบมากกราบบ่มาก
เพอเพอนี่กาบใหญ่แน่นี่หันคันได้ชำนี้ก็คายแน่เพอเพอนี่
อา
กินบ่มาก
ได้ชำนี้เฮิงก็บ่ได้นี่นี่ทัก
ลุบแหละนี่อันเออลุบคำมันน้อยจังซี่
คันว่ากาบหนึ่งคันได้ชำนี้หันดีกาบใหญ่ก็ได้
อืม
ได้ได้สิได้อยู่บางเทื่อ
อืม
ความหมาย
กะ เฮ็ดให้เพิ่นเป็นล้าน
อาๆ
ได้สองแสนบางเทื่อกะเป็นช่องผิดไปแล้ว
ความหมายเพิ่นกำหนดบ่
ผิดสามทิศ แม่น
เพิ่นซื้อมาห้าแสนให้ได้เท่าใด
เพิ่นซื้อมาให้ห้าแสนก็ให้เพิ่นห้าแสน
โอ
ห้าแสนนี่หมาย
้
เฮาทักได้หลายกว่าหันเฮาก็เอา
ถึง
ความหมายคือไม้พลอยนี่อันหนึ่งสิบสองพันบ่
แม่น
โอ้
แล้วมาไล่ให้ฮอด
ค่าก้านก็พันหนึ่ง
อาๆ
คันเฮาทักบ่เป็นพระจ้างหมู่ทักก็พันหนึ่งก็เหลือแต่สิบพัน
อา ๆ อาซูมไปทางเพิ่น
อืม
เพื่อสิครบอันกำหนดเพิ่นหั้นนะ
อา
โอ้
กำหนดเพิ่นเพิ่นจะได้หั้นแหละ
อืม
อันนี้ก็เฮาก็ยังได้เลือกเอาแต่เส้นยาวนี่มาปกมันจะงามเวลามันเป็นพลอยค่ะแต่ก็ยังสิได้เอ็นสั้นมาอยู่จากนี่
คันมันสั่นมันก็ซี่
คันเฮาเลือกที่แรกเนาะเฮาเริ่มต้นเฮาก็เฮ็ดว่าซี่เฮาสิเอาเอ็นยาวนี่
อืม
สั่นนะอันนี้เห็นบ่
เฮาก็
อืม
เจ้าว่าง่ายบ่
เอาแบบซี่อีกนี่
โอ้ เลือกมาน่ะ
แม่นผู้บ่เป็นเลือกก็สิซ่า
อืม
คือคืออันเอื้อยนี่เลือกนี่เอื้อยสิเฮ็ดไว้แบบเอื้อยทักกับมือ
เออ อืม
ทักเอาไว้ได้
หนึ่ง คันเอื้อยทักรับจ้างเอื้อยก็ได้เจ็ดแปดสิบการก็ได้อยู่เจ็ดแปดสิบพันคันผู้นี้บ่ไหวเฮ็ดไปซื่อๆไปไปได้อยู่สามสามสิบทักมือหนึ่งเขาไปรับจ้างก็ได้
เออ
อืม
โอ้ ถักสวยเลยเนาะ
อืม แม่นคันเอื้อยนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอื้อยทักเอื้อยไว้
โอ้นั่นนี่เนาะ
อืม
คันไปรับจ้างก็ได้อยู่มือหนึ่งเจ็ดแปดสิบพันเอื้อยนะ
อืม
แต่เอื้อยทำบ่ว่างดอกเอื้อยเฮาก็แล้วหน้าแล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดลูกหลานหลายลูกก็
โอ้
แล้ว
สอง
แต่ว่าเลา
บัดนี้กาบ
คน
เลานี่บ่มีนาบ่
ตาลนี่น่ะ เราเอามาแต่ไสเอื้อย
บ่มีเพิ่นบ่มีนา
เขาเจ้าซื้อมานายหน้าซื้อมา
บางเทื่อก็ไปซอยน้ำเอื้อย
อัน
เขาซื้อมาแต่ไสเนาะ
น้ำ น้ำพี่น้องคือสิพ่อยก็ซ้ำว่าบ่แม่นพี่น้องก็ซ้ำพี่น้องมาอยู่นำเด้
เพราะว่าอันกาบตาลนี่มันบ่ได้แม่นได้ง่ายง่ายเดะ กว่ามันสิแบบ
อ๋อ เพิ่นสิไปถังก็บ่ได้ง่าย
แก่มาเนาะ
ไปถัง
เห็นบ่กกมันสิซ้ำนั่นน่ะคันจังเอาได้
อาบ่ แบบว่า
ต่ำ
คันสูงบ่สิก็เอาบ่ได้มันงะอยู่เด้
ก้านหนึ่งหั้นน่ะ กกหนึ่งมันก็สิได้สูงสุดก็บ่ฮอดสิบดอกเนาะ
ปลามันก็ได้เป็นร้อยคันขึ้น
ว่าโธ่คันมันมาก
ได้หวะ
แต่ขี้ดินขึ้นเป็นร้อยสองร้อย
คันมันขึ้นจากขี้ดินนี่เป็นร้อย
โอ้ หมายถึงเอาต้นมันขึ้นใหม่
แม่น เฮาบ่มีเฮาก็ต้องไปซื้อเพิ่นอีกคันเฮาไปหาเองเฮานี่
อืม
เพิ่นก็อยากได้ก้านห้าร้อยแบบมันมีซองกาบเพิ่นก็ก้านห้าร้อยบัดเฮามาซื้อคือเขามาเขาก็บ่ขายรายการห้าร้อยเขาก็ต้องเอาก้านละพัน
อาๆ อืม
คันกาบน้อยหากาบน้อยสิเพิ่นก็สิไล่อยู่กาบห้าร้อยหรือสามกาบพันคันกาบใหญ่นี่เพิ่นบ่รุดจักดี
โอ้การละพัน ตัดให้เพิ่นใช้หยัง ใช้พร้านี่บ่ตัดคือเพียงคักเลย
ค่ะ
ผ้าเฮาก็ตัดมันเป็นก้านลงมาเลยกะ
มันเป็นแข้งขา
โอ้มันมันเป็นจั่งซั้นเนาะ
อืม
มันเป็นขาไผขามัน
อืมมันก็จักก็
เอาผ้าสิพุด
เออ
เห็นแล้วคือกาบผ้าแล้วมันงำงะอยู่เฮาก็ต้องเอาซอง
อา ๆ ๆ
อืม
ข้างมันน่ะเด้
อืม
แต่มันสิสูงแล้วเฮาก็สิเอาบ่ได้เฮาบ่ถึงบาดนี้ทางก็บ่ได้อีก
เพื่อมาทุบเนาะโอ้โฮ
อืม
กว่าสิออกมาเป็นเส้นเพื่อสิ
โอ้ยเพื่อสิได้คันซ่าแน่หั่นเพิ่นผู้นี้เฮ็ดแหนงรูปค้ำรูปค้ำอยู่แล้วเพิ่นซ่า
แต่ว่าอันไม้พลอยนี่เฉพาะแต่ปัดใยแมงมุมเดะเนาะ
แม่นปัดปูนก็ได้แบบเขาเลี้ยงหมูผอกหมูพันธุ์อิหยังเขาสิปัดแบบเขาเลี้ยงแบบปูนอิหยังมันสิปัดสะดวกกว่า
หันเด้หันถักแล้วก็เป็น
ทักแล้วมันเหียนแล้วนะมันน้อยเขาทักน้อยอะนะเฮาสิทักใหญ่กว่าหัน
มันเหียนมันน้อย
อืม
คันทักขายเฮ็ดใหญ่กว่าหั้นเนาะ
กำแตกซ้ำ อืมเฮาสิกำแบบนี้เนาะแบบเฮาทักแล้วแล้วเฮามัดเฮาก็สิ
อืม อืม
เฮาก็กำมันแตกซ้ำนี่กำไม่ใหญ่เฮามาพึ่งมันก็พึ่งออกมานี่แต่มันก็สิหนากว่า
ซ้ำนิ้ว แตกซ้ำนิ้ว
อืม
แต่นะโอ้ยอัน
แสดงว่าคือคือหมู่บ้านอันนี้ก็คือรับรับรับเฮ็ดอันนี้หมดหมู่บ้านเลยบ่
แม่น
หมด
เฮ็ด
อ๋อ
อยู่นี้เนาะเอาไปขาย
แล้วมันเฮ็ดได้ตลอดปีเลยบ่หรือแนวใด
โอ้ยคันเฮาไปเอาแล้วปีนี้ก็บ่ได้เอาแล้วแบบ
บ่บ่เดือนใดมันเป็นฤดูมันบ่
เอาแบบเฮาไปเอามันขึ้นสูงเลยมันบ่มีก้านออกเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เอาแล้วเพิ่นย้านมันตาย
โอ้ อาๆ
แต่
แกะ
เออ
ขี้ดินขึ้นไปเพิ่นก็ให้เอาคันเล็มเพิ่นก็บ่อยากให้เล็มมันเพิ่นก็บางคนก็แพงเนาะก็ย้านมันตายยังเพิ่นก็
ลายก็ตายได้
เออ
บ่ให้เด้จ้ะ
แสดงว่าเอ้าปีหนึ่งนี่เอาได้เทื่อเดียวเนาะ
เพิ่น แม่น
โอ้
ปีหนึ่งเอาเถอะ
บัดปีต่อมาได้ซะมันสูง
หากเฮาเขาหันผู้เขามีรถนี่นะแหละเขาสิไปหลายบ้านแหละเขาก็สิไปเอาได้หลายบ้านคือเฮาบ่มีรถรถไถก็ไปบ่ฮอดสิได้ก็ติ๊กๆแตกๆก็ตายคาทางแล้วก็บ่ไป
อืม
ก็เสี่ยงอีกบ่จักรถบ่จักอิหยังเฮาต้องจ้างหมู่อีกแต่นี่เขามาให้แล้วซำนี้ก็แบบว่าเอาแฮงเฮาซำใดก็กินไปนะพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะแต่ละมื้อ
อืม แสดงว่าผู้ใดที่ว่ามีทุนแล้วเขาไปเนาะ
แม่น แม่นผู้ใดมีทุนคือรถเจ้าเองเจ้าไปนี่
อืม
แต่เฮือนเจ้านี่เจ้าก็ไปแล้วนี่เจ้าก็ไปซื้อเขาก็ไปซื้อคือกัน
อืม
ไปเขาก็ไปซื้อเอาเขามาขายก็ก็สิแพงให้เฮาคือกันก็เก่าละพันเขาก็ไปซื้อก้านห้าร้อย
เขา เขาก็จ้างคนหาต่างหากเนาะมีแต่เขาไปแก่มาให้ซุม
แม่น
เช็ค
เจ้าเฮ็ดอีกบัดนี้
บางบางคน
มี
เก็บ
ก็
ได้ตลาดมันก็
กำไร
ผู้ใจดีก็เอาโลดมันหกเพิ่นว่าเฮาก็เอาฟอยเอาหยังเปลี่ยนกับเพิ่นบางเทื่อคนรวยเพิ่นก็สิบ่เอาเงินเพิ่นก็ให้แบบไปเอาอยู่สวรรค์เนี่ยเพิ่นก็สิให้แบบว่า
ยากนะ ยาก
อ๋อ
ข้อยไปช่วงหนึ่งไผว่าโอ้ยไผก็บ่หันเขาไปขอเขาแบกฟอยซ้ำกันฟอยก็เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาเงินให้ซื้อน้ำซื้อในอนามัยให้แหน่เพิ่นว่ายันงูเข้าเฮือนเพิ่นว่า
อ๋อ
เอาเงินให้ห้าสิบพันซื้อปิ้งไก่สิบปิ้ง
เออ
ไปเข้าไปเอาน้ำออกมาให้กิน
โอ้คันเรามีเราก็สิให้ฟรีเราบ่มีต้นตาล <laughs>
แม่นเพิ่น อืมเพิ่น ผู้ลางคนเพิ่นก็ให้คนรวยอยู่สวรรค์เด้แบบแถวเพิ่น
เอ อสิไปซอกแนวมาปลูกไว้ก่อนซะ
แม่นผู้ใดมีดินกว้างๆก็ปลูกปลูกก็บ่แพ้งัวคันเฮาบ่มีหัวเพิ่นมีหัว
อ้าวมันกินบ่ของมัน
กินกกตันเหรอ
มันถอดกินยอดมัน
อ๋อ
มันสิถอดกินยอดมัน
อืมกว่าจะได้มานี่บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
เอื้อยเฮาก็แล้วนะให้หลานให้น้องทับ
เพื่อที่ได้เป็นพลอยบ่ได้ง่าย
เพื่อสิเป็นบ่ได้ง่ายดอก
มาหาก้านนี่ก็บ่ได้ง่ายเลย
ก้านนี่เฮาก็บ่ไปก็
สิมาชี้สิมาเสาะหูเสาะตามันออกไปมันจังไผนะ
เขาก็มาขายแบบบ้าน
อ๋อ
สิแม่นบ้านซอกบ้านห้วยนี่เพิ่นสิมีกอไม้กอตอกเขาก็สิไปซื้อเอาแบบเพิ่นตัดไม้เข้าสวรรค์และปลายมันเพิ่นก็ไปซื้อเอา
เออ
ร้อยหนึ่งก็สามสิบพันบ่เขาไปเอาเขาตัดเองสิดเองคันเขาเฮ็ดเกี้ยงมาเป็นก้านให้เฮาแล้วเขาก็ขายก้านละพันบัด
อือฮึ
นะเฮาบัดสิว่าว่ายากทับคันสิไปบัดสิบ่ได้ทับจำเป็นก็ต้องซื้อเขาเฮาบัดบ่มีแต่เขามีพี่น้องขนาดเขาหาขายให้ก็
อืม
อันเขาสิได้หั้นนะมันบ่ได้ง่ายแล้วนี่ทับ
งามเนาะผู้ใดก็ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกชายเพิ่นอยู่พุ
เออไปเอิ้นมาดูบักล่ะ
ทางงัว ไปเอิ้นบักไม้มาหน่อยฮัม
อันเด็กน้อยเอิ้นมาหมดโลดเด็กน้อยเป็นนี่
เออเอิ้นมาพี่น้ำ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
แมนเพิ่นอย่าไปเด้ออย่ามาใกล้ลาย
ที่แรกมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ
แมน
แบบที่ก้องๆไว้หั่น
มันก็เป็นกาบมันนั่นแหละค่ะ
จ้า
ที่แรกเนาะพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
อย่ามันเหม็นเจ้า <laughs> อย่าเข้ามาใกล้
เออ
ผัก
มัน
นี่
ให้ยากนะหรอ
จะเป็นแบบนี้แล้วเพิ่นก็มาตีแนวนี้ก่อนเนาะอืม
เออ ตีนั่นนี่แหละนี่นี่เพิ่นกับไพ่
โอ้แสดงว่าที่ที่อันนั้นน่ะมันตีจั่งซี้เนาะเลยจึงเป็นจั่งซั้น
แมน
อืม
แล้วมาทุบอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่
อืม มาทุบอีก
เออเคาะแล้วบัดนี้ค้อนกลมได้หลัง
แล้วสมมุติว่าอ่าการหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าใดตั้งแต่นี้จนฮอดนั้นคิดว่าคันหลายต่ออัน
กะอันอันทับเป็นเส้นนี่เฮาทับแล้วเบิดเฮาจังไปทักบัดเดียวแม่นเฮาทับ
อ่าบัดเดียวเนาะ
คันได้ลายเลยมีก้นมันลายแล้วค่ะ
แบบสองสามร้อย
อืม
เออ
สอันน่ะคือเราทุบกับเราสานนี่มื้อเดียวกันบ่
บ่แล้ว
บ่บ่
เป็นทิศผู้
โอ
เจ้าสิไปเลือกอีกก็บ่ได้ง่ายเลือกอีกเด้
จังสิ้ได้ทักอีก เพื่อสิขูดเพื่อสิเลือกนี่
อาๆ
โอ้เพื่อสิได้
เพื่อสิให้มันไปเป็นเส้นแบบนั้นค่ะ
ยากอะไร
อาๆ
แม่น
ด้นเติบเนาะ
อืม
อือ
โดน
ใช้เวลาเป็นทิศจั่งได้บัดทิศหนึ่งนี่ได้หลายปานใดบัดนี้
อ่านก็คือคอยเว้าว่าเรือนี่พู้นแหล้วคันเอ็นบ่มากก็สิบ่ได้นะสิเว้าว่าสิเสีย
เรือเขาเจ้า
อืม
นี่คันผู้เฮ็ดไว้ก็ลูกบูมให้ซำนี้แหละก็เพิ่นก็
ใช้เวลาทิศหนึ่งต่อสองแสนเนาะเรือเนาะ
ประมาณสองแสนเนาะที่เอื้อยเว้า
คันหลายคนสิเว้าว่าซะเสียคัน
ถ้าเฮาหลายคนผัก
สองคนนี่ก็ช่องทิศพู้นแหละเพื่อสิได้อันเงินสอง้แสน
โอ
อาๆ
ค่ะเพื่อไว้เพื่อสิได้บางเทื่อก็ได้แสนปลาย
โอ้
ปานนั้นแสนหนึ่ง
สองแสนก็คือประมาณหกร้อยเนาะพี่น้องหกร้อยบาท
อืมอืมก็เฮ็ดไปนี่แหละว่าเวียกบ้านการเมืองเด้เพิ่นมาขาพื้นขาภัย
อยู่น้ำมันนี่แหละ
อืม
คนโลกคนตายกะ
คนล้มคนตายก็อยู่น้ำมัน
ในบ้านมีแต่ห้านี่บ่ส่วนหลาย
หาคือการแนวอื่นก็หาอยู่แบบ
ลางเทื่อก็เวียดกันมามันบ่พอกันได้ลางเทื่อก็ยากกัน
นี่เด้อสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้
เวียดมา
มัน
อา
มาเฮ็ด
แตกคักเลยตัวนี้ตัวนี้มันยังจะแข็ง
อันนี้คนลาว พวกนี้เวียด
อืมโอ้แล้วก็ดึงอันนี้ออกเนาะ
อืมดึงเฮาก็เอาออกไปสิ
อืม
นี่อันนี้ก็เอาตัวนี้ขี้มันได้บ่เอาตัวนี้
อืม
คันลูกบูบให้เฮาบ่บ่แห้งเฮาเมื่อยเด้ผู้เฒ่าเลย
อา
ลูกยังน้อยเขาเฮ็ดให้กะ
โอ้คันเราคือสิเฮ็ดบ่ได้เลยจ้ะ <laughs> ผ่าตัดไหมมาเฮ็ดแนวนี้ก็คือ
อืม
ไปย่อคอนบ่เกินสามอันเนาะ
สิบ่ได้ <laughs>
<laughs> ทุบเลย
บางคนเฮ็ดใหม่ๆกะตะกี้เอื้อยกะเห็นเขาเฮ็ดเนาะบ่ได้เฮ็ดนี่แหละเฮาบ่เป็นกะแม่นเฮาก็ต้องเรียนเนาะโอ้โกยแบบไปเห็นเขาเฮ็ดข้อยบ่ได้กินดอกว่ะไปย่อค้อนก็ยังบ่ไหวเลยเขาว่าเฮ็ดเบิ่งดูเขาว่าเลยลองเบิ่งผัดพอไปได้ลูกเฮ็ดทมิดก็ติ้งโตบ่ได้แหนะ
เออ เออ <chuckles> อืม โอ้
จำเฮาไปป้ามไม้บักใหญ่พุ่นแหละ
อันนี้ก็ต้องซื้อมาแม่นบ่หรือไหมบ่นี่
ไม้หักแต่
ซื้อเอาไม่
ไม้ก็เฮ็ดบ่เป็นเขาเฮ็ดเขามีเครื่องมาอย่าไป
เขาเฮ็ดขาย
อืม <chuckles>
มาดูแม่ค้อนกลม
เจ้าคิดว่ามันง่ายบ่
เซ็กเอาค้อนกลมมาได้
อืม
อ้าวนี่นี่เคาะแล้วก็
เทป
อืม
ชั่นออก
ออกแม่ด่า
เคาะชั่นเคาะชั่น
ออกแม่ด่าออกแม่
ออกแม่เพื่อนเด้อ
คอนใหม่
นี่เขาก็สิทับแบบนี้
อืม ปูทางหน้าพากันลอง <chuckles>
อืมลองเบิ่ง
แล้วก่อนป้อน
คันคอนป้อนง่ายป้านนี่เฮาย่อบ่ขึ้นดอกมันหนัก
อืม
เดี๋ยวก่อนนั้น
คอนเล็กเฮาหาหน้า
ก่อน ก่อนเล็ก
อืม
นี่เห็นขมากอยู่นี่
มากและกันกำมันก็มาก
กำกำ
ก็แตกใหม่อันนี้เนาะ
ไม่เข็ง
นี่
อืม
เอามาดูเบะตะปู
เอามาสิให้เบิ่ง
สีลองให้เพิ่นเบิ่งนี่
สิเกาะให้เบิ่ง
เนาะ แล้วก็เอาตะปูมา
เออ
โอ้ถูกเป็น
อืม
อันนี้
โอ้ เห็นอันนี้
เออแต่มันก็บ่ออกแล้วขี่มัน
โอ้เคาะ
อย่าไปอย่าอยู่ใกล้ไร
เออเกาะขี่มันออก
แต่มันเหม็นมันเน่าเลยเด้
มันเหม็นเนาะ
แม่น
มันถึกไปโตคันนะถ้ามันหนาวแห้งอะไรก่อน
โอ้ อันนี้น่ะ
สิได้เงินเนาะ
โอ้โห
โอ้ยนั่งจนหกขี่ดาด
มีแต่พวนไปซื้ออันในนามันได้เนาะได้ดีเนาะ
อืมเขามาขายให้เฮาหาสบาย
ผู้เขาขายเขาได้เงินดีนะ เฮาผมมาเห็นนี่จำติ๊กจำได้
อืม
ใจบ่อดก็บ่ได้กิน
โอ้ แถวนี้แถบมักตาลหลายแม่นบ่ กกมักตาลหลายเขาจึง
บ่มีลายดอกไปเอาทางอื่น
ทางปักเช่ทาง
โอ้
ปากเซสารวันจำปาสัก
ที่ใดลงผู้
โอ้ ไปแต่พู้นมานำ
อือ
แม่นตะกี้เอื้อยก็ไปตะกี้
บ่ได้พอต่อเขตต่อขาดบ่ไปบ่ยัง
เมารถเข้าไปตะกี้ฮะคนละห้าร้อยคนละแสนหาสิว่าสินะ
อืม โดย เออ
แต่คู่มือนี่แหละมันมีทางเขตเขาเอามาขายให้เฮา เขาอยู่ทางนั้นนี่กาบก็บ่เอาเอาแต่เส้นมันนี่
บัดบ้านมีกกตาลเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะบัดบ้านบ่มีเพิ่นเฮ็ด <laughs> ตรงกันข้าม
แม่น นี่ เพิ่นก็
<chuckles>
เพิ่นก็ทิ่มโอ้ยมองให้น้าไปเอาเพิ่นทามาเฮ็ดนะได้โอ้ยเฮ็ดยากมานี่แหละนี่เพื่อสิได้นะ
มาเลือกลังมันออกอยู่ได้นี่เห็นไหม
นี่
อืม
แต่บ้านเรารถทิ่มเนาะ
นี่เพิ่นก็สิทิ่มบัดสิ
เฮ็ดอันนี้เนาะ
กกหนึ่งเนาะมันก็ได้หลายเติบ แค่ตาลโกนก็หลายกกตาลบ่เห็นไผไปหาเนาะ
หลาย ตาลโกนมันสิสูงหลายแล้ว
ตัวมันหล่นก็บ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
โอ
ต้อง
้
นี่จะแกะที่ดินมัน
เอาโอกกกแบบอันเพิ่นนั่นน่ะนี่เด้เพิ่น
โอ้แสดง
ถ้ามันอยู่ตรงที่ดินจะแกะที่ดิน
อ๋อเอาแต่ตัวมัน มันบ่ทันหล่นมันจึงบ่แข็งแม่นบ่
แม่น
อืมอันนั้น
แสดงว่าไปหาเอาแต่กกต่ำมันซะเนาะ
น่ะนี่นี่
แม่น พวกตำมาแล้ว
ตกบนอื่นผมไป
นี่บ่เอาแล้วขี่อันนี้ เอาแต่เส้นมัน
หนี
อืม
นี่
มันหนาขึ้น
อันนี้คือ การหนึ่งเนาะ
เพื่อสิได้ก็บ่ง่ายดอก
นี่เอาใช้หูดังซะ
เคาะอีกได้
อย่าทับ
ขออีก
มันบ่เกลี้ยง
เบิ่ง
เพิ่นกะติขายเฮาเฮ็ดเพิ่นบ่มันบ่เกลี้ยงเพิ่นกะ
อืม
บางเถื่อกับมันจี้ตัวฉันเขา
ติ
ไปไปชูดัง
ก็ตีได้
โอ
ในตาย
้
ต้องเอางามๆคันจะเห็นเขาทักหลายๆนี่คันก็ชึกช่วงจะมาคันเห็นค่อยทักนี่เป็นร้อยกองจุดพูน
ไป เอามา
อืม แสดงว่ารายได้หลักนอกจากอันน่ะ
แม่น
อันไม้พลอยนี่ก็บ่มีหยังเนาะ
อืม พูดมาอีกบัด
แล้วก็อันนี้อีกเทื่อหนึ่ง
จนเกลี้ยงหมดแล้ว
เฮ็ดลบไปลบมา
จนมันเกลี้ยง เออ แค่นี้แหละนี่
อืม
ลูกบูบให้แล้วก็แม่ก็เฮ็ดไปนี่แล้วนี่ คันเด็กน้อยบางเถื่อเขาก็ทับแล้วเลยเขาก็ขูดให้เลยแบบนี้
มันเกลี้ยงเลยนะ
อืม
คือลูกขอเห็ดกินนี่ฮะน้องชายขอเห็ดนะ เดสิเกี้ยงเลยใกล้สิได้เลยตัวนี้
โอ้อันนี้ถือว่าได้แล้วแม่นบ่นี่ โอ้ใกล้สิได้แต่ว่ายังบ่แม่นยังบ่ได้
ยังอีกใกล้สิได้ซ้ำนั่น
โอ
ซ้ำโตเมื่อกี้นี่ขอให้เจ้าเบิ่งมาเด้
้ อ่า
นี่เด้มันนอนอยู่
ไปนอนแค่นั้นอืม
แพนด้าหั้นเออ <chuckles>
ชูเจ้ามาแต่บ้านได้สะ
มาแต่เมืองชลพู้นน่ะ
แต่เมืองชน
ประเทศเด้อก็ลาว
เออ
เอาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นจักเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด
เฮ็ดอะไรวะ
เออ <chuckles>
เพิ่นจะฮู้ว่าเฮ็ดแบบใด
บ่เคยเห็นจักเทื่อเคยแต่ใช้ฟอยล์
โอ้
คือยังเป็นกาบอยู่แบบซี่เพิ่นว่าเฮ็ดไว้
แบบนี้
เรามาเอาผัวคนลาวบ่
ซี่แล้วนี่
เอากันมาจากกรุงเทพเอามาน่ะมาปะมาทิ่ม
อ๋อ
เอาแต่ยัง
เออแล้ว
ว้าวไปซะ
น้อยๆจะน้อยคอยว่าว่า
ผัวเราอยู่ไสซะเดะ
ผัวก็อยู่นำเมียนั่นแหละมันเอาเมียใหม่
เมียสองเมียสามเมียนี่แหละ
เอ้าเมียคนลาว
คนลาว ผู้เอาทางปากเซทางนากระสังทางหลีพีผู้
เอากันมาแล้วมาปะบัดนี้เราก็บ่กลับเมือบ้านเนาะ
มาปะ
บ่มือ
ด้นแล้วบ่สารปะกับผัวเลา
อืม ก็มันจะได้จ้ะ
ผู้น้อยนี่บ่แม่นอีไอนี่ได้ฮอดบ่ปี
สิบสี่
บ่ได้ฮอดแล้วนะ
สามเดือนบ่แล้ววะ ตั้งแต่ลูกสาวได้สามเดือน
อีไอ้ก็ยังน้อยเลยเนาะประดับ
ยังยัง ยังมีลูกน้อยอยู่ โอ้ตอนอันปะอะนะ
ลูกผู้หญิงหั่น
ตอนปะกันนะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เออลูกเราก็ได้สองสามเดือนนี่ตอนปะ
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ผัวมันอันบักไม้มันอุ้มลงน้ำน่ะเนาะผู้ชายตะกี้เนาะตามนำผัว
ได้อยู่บ้านเฮาบ่ตอนน่ะ
บักไม้มันก็ได้อยู่บ้านนั่นแหละ
เออและอุ้มน้ำก็ยังบัดนี้มันพาขึ้นมาบัดนี้เนาะ
นำ อืม
บางไม้ซีเมนต์ช้ำ
เมียเมียนำเลยพามันขึ้นมา
บางไม้ช้ำบ่ได้ช้ำนี่ได้ได้เอามายังน้อยๆเนาะ
น้อยหั่นแหละ
จักว่าช้ำนี่บางไม้เอามา มาแต่กรุงเทพ
ควางเอิกเห็นบ่ไปแล้วก็ถูกจับถูกผูกเอาอีภูบ่ไปลงเอาน้ำไผไปนำหั่นเด้
ผู้
เอาอีภูหั่นแหละก็ถูกจับหั่นเด้
เฮาก็ยังบ่ได้มาอยู่ดอก
อืม
ได้ยินอยู่เขาว่า
และคุมื้อนี้จักปีแล้วลูกอันผู้น้อยเลา
จักปีอีไอ้
สิบสี่
สิบสี่ปีแล้วโอ
สิบสี่
สิบสี่ปีนี่แหละแต่ผู้ใหญ่หันก็สิบเจ็ดเลย
้ปะแต่เฮิงแล้ว
อืม
เลาก็บ่ยอมอั่นกลับเมือบ้านแล้วเนาะ
คันถามว่าฮู้จักบ่ทางเมือ คันเมื่อข้ามทางนั้นชิวจักอยู่คันเมื่อทางนี้ บ่จื้อเพราะว่า
แนวมันก็หนีไปแต่น้อยคือเว้าหั่นน่ะมันยังเว้าพื้น
ไปแต่น้อยไปอยู่กรุงเทพไปแต่น้อยบ่แม่นที่ใหญ่จังไปไปนะแบบ สิว่าว่าสิว่าไปนายหน้าหันนะลิบลับไปได้แหละไปนะสิ
ไปแต่น้อย
สมัยแบบสมัยแต่กี้แบบบ่มีหนังสือหนังสือเนาะ
ว่าว่าสิ แม่น
แม่นน่ะบ้านเฮาก็รัสเซียเป็นเท่าใด
นี่เอื้อยเอื้อยไปตะกี้กะหลักไปเขาขึ้นรถตู้นี่หนีไว้
แสดงว่า
เออ
ไปแต่แขวก็ยังยังว่องอยู่เอื้อยไปค่ะ
เออ
เอื้อยมานี่ได้สองปี
แสดงว่าคันกลับเมือไทยนี่สิกลับเมือได้อยู่แต่ว่าเลา
สองปี
อืม
มันบ่มีจุดจึ้งเนาะคันสิกลับเมือบ้านเกิดเพิ่นเมือบ่ได้จั่งซี้
แม่น อืมคันว่าอยู่ในไสกะเราว่าอยู่ในไสก็มีภาษาเราอะตายที่ไสก็ได้แล้ว
เมือได้แต่ไทยเลาก็ เลือกที่จะอยู่นี่ดีกว่าเนาะ
เราว่าเราเลยบ่เมื่อ
อืม
แล้วมาปลูกเรือนอยู่นี่ได้กับผัวแล้วบ่เรือนนี่
บ่แล้ว
เพื่อน
กับผัวมันสิมีพิสัง
ไอ้น้องไอ้นุ่งนี่แหละบ่มี
เออ
ตอนมาอยู่
บ่อนอยู่เพิ่น
อยู่กับผัวน่ะเราอยู่ในไสซะแต่กี้
จักได้กับไผก็บ่จักแน่ตอบ
แต่กี้อยู่เรือนเอื้อยผัว
เออ
ได้กับไผก็บ่จักแน่ตอบดอก
อืม
แล้วบัดนี้หั้นน่ะ
เฮือน จักสิตอบแบบใดบ่
แล้ว
ค้า
ตอบดี
อั่น
เนาะ
กว่า
แล้วบัดนี้หั้นผัวไปเอาเมียใหม่แล้วเขาไล่ๆเลาหนีแต่เรือน
ค้า
อืมเพื่อนน่ะเขาม้างออกไปแล้วเพื่อนหลักเนาะปลา
เออ
โอ้แล้วบัดนี้มาอยู่ดินเขาเจ้าว่า
ชีวิตอยู่อยู่หั่นนี่เพื่อนตัวเขาล้อมหัวนี่
ดิน บ่ได้มีทางตะกี้
อืมที่มันบ่ทันมีซอยแบบนี้
อืม
อยู่นะหั่นแฮงลังน้อยๆเลยนะหลอด
เออห้องเด้ๆส่ำส่ำนี่แหละค่ะมันอยู่มันสูงแน่หน่อยนึงค่ะแบบว่าต่อ
อืม อืมจำตูบนี่แหละ
โอ้
ออกว่าซี่แหละ
ส่ำตูมหั้น
เออ
แม่นตอนแต่เราก็อยู่สูงเติบแต่ว่าก็ขึ้นไปสูงค่ะว่าห้องเดียว
ผู้ที่กาดพอนี่นะนี่นะ
อา
อืม
อืมแล้วมาเฮ็ด
นี่เด้นี่แล้วแหละนี่
หลายปีแล้วบ่มาเฮ็ดเรือนอยู่
เอออันนี้แล้วแล้วเนาะอืม
แล้วชับตัวนั้นเลย
แสดงว่าครึ่งชั่วโมงจึงแล้ว
นั่นเฮิงบ่จ้ะวะมันสิง่ายนะเพื่อสิได้เงินเพิ่นนี่
อืม <chuckles> ครึ่งชั่วโมง
เฮ็ดเฮ็ดได้เออ
ครึ่งโมงครึ่ง ครึ่ง กายครึ่ง
ประมาณสามนาทีเนาะกว่าบ่ฮอดครึ่งชั่วโมง
นี่เด้
ประมาณสามนาที
ได้ซ้ำตัวนั้นเลย
อืม เนาะแต่มันจะมีกลิ่นเนาะพี่เนาะมันจะมีกลิ่น
งามเนาะการหนึ่งเด้นี่เนาะ
ไม่กินแล้วมันเน่า
กลิ่นเน่าเนาะ
อืมก็เฮาทัก
อืม
สิบกาบ
มันเฮากะป้าไว้ให้มันแห้ง
สิบกาดได้ก้านหนึ่ง
คันกาบน้อยสิกะซิบ
สิบกาบด้วยกันนะ
สิบอันนี้นี่
สิบ สิบอันนี้จึงได้อันหนึ่งเนาะ
อืม
แม่น
อืม
จึงได้ฟอยล์ก้านหนึ่ง
อืม
พอยกันหนึ่งสิบสองพันกีบ
อืม
อืม
หั้นแหละ
หนึ่งจุดสองดอลลาร์ แต่ว่าบ่แม่นซุมเจ้าได้เองที่สิบสองพันนะกินเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยซื่อบ่
สามสิบบาท
น่าสิว่าว่าเสียเพิ่นซื้อให้ห้าแสนกันเฮาเฮ็ดเรือห้าแสนเฮาเอาเบิดตัวห้าแสนนี่ส่งคืนเพิ่นอันน่ะ
อืม
อืม
ว่าว่าซิซะ
อืม
เพราะว่าสิ
หมายถึงว่าห้าแสนน่ะไล่เป็นไม้ฟอไม้พลอยเนาะ
คันเฮาได้หกแสนเจ็ดแสน
โอ
แม่น
้
อา ๆ
ก็บ่ได้หกแสนเจ็ดแสนเฮาก็เอาคันว่าหมดนี่เนาะอินตานี่ได้เจ็ดแสนบ่
เอาได้สองแสน
ได้สองแสนคันว่าได้หกแสนก็
อา คันมันบ่เหลือเดะ เราเฮ็ดฟรีบ่
อ่าน
มัน
บ่เหลือก็
บ่เหลือแล้วก็บ่ได้เฮ็
มันบ่เหลือก็
บ่เหลือเลยก็บ่ได้
ดก็
บ่ได้กิน
เลยก็เฮ็ด
บ่ได้กิน
เอ้าเฮาก็จำกัดบ่ได้กับตาลว่ามันสิมากหรือมันสิบ่มากหั้นนะ
เฮ็ดให้เขาซื่อๆก็เฮ็ดฟรีแหละ ได้แต่เขาพู้นแหละ
อาๆ
เออคันเฮาจำกัดได้
อืม
ประชาติมันก็สิดีเด้บางเทื่อ
ยันว่าให้ต่ออันเลยเฮ็ดมาได้เท่าใดเท่านั้น
กล้าบางง่ายก็อิน
บ่ อันนี้กินเปอร์เซ็นต์เอ้าคันมันบ่เหลือเราก็ลุบหั้นตั่ว
อินตาลเฮาได้ตัวนี้ คนเอาบ่เบิดกินนี่
อันนี้ได้แม่นนะ
บ่แม่นบ่
เฮ้อบ่แม่นนี่ตัวนี้
บ่
โอ้
บ่เลือนเขาแล้วก็ลุก
คันมันบ่เหลือเราก็ลุบติ
บ่เหลือแล้วก็
บ่ได้
เมื่อยซื่อๆแล้วบางเทื่อก็ขอกินน้ำกินน้ำเขาก็ให้อยู่
ลุก
อ๋อ อ๋อ
อืมเขาก็ให้อยู่เขาอนุโลมให้เฮ็ดตัวใหม่อีกไปถมใส่ตัวนั้นบัดนี้เหลือจังได้กิน
ๆโอเค
เต้ยพุ่นเต้ยพี่
อีกบัด
อาๆ
นะ
เออ
นั่งๆโอ
อืม
บางคนก็สิ
้ความหมายคือกำหนดมารถหนึ่งสมมุติเขาเจ้าเอามาเทื่อหนึ่งแล้วต้องเฮ็ดให้เขาเจ้าห้าแสนจั่งซี้บ่
แม่น สองสาม อ่ากับตานี่สามพันกาบสามพันกาบกะ
ปั่นมันสิสักร้อย เจ้าสิเอาสักร้อย
สามล้าน
อืม
จักคนเอาเจ้าผู้เดียวเจ้าก็เอาห้าร้อยคอยห้าร้อยผู้นี้ห้าร้อย
โอ้มาแบ่งกันว่าอันนี้นะ
แม่น
เออ
โอ
เฮ็ดบ่ทันก็เคยสิเจ้าสิไว้นะสามล้านมันบ่จัก
้
สี่ห้าเดือนพุ่นน่ะ
<laughs>
เฮาบ่มีรถคือเพิ่นคือเขามีรถเลยเขาปั่นเลยเขาได้ไว้เฮาประทับ
คันเขาได้พันหนึ่งเขาก็มาปันกัน
โอ้
มือ
โอ้ใส่ปั่นอันนี้ว่า
บางคนก็เอารถ
แม่น
อันเสียงรถไทย
แต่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 
อืม
อืม
เขามีประชันเจ้าเพิ่นบ่มีปัวปัวคือเขาเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละ
อืม โอ้เอารถไทยไทยหน้าเฮานี่บ่เห็นนี่นะ
แม่นแล้วเพิ่นก็ใส่ไปชังแนวตีเขาเฮ็ดเอา
อิ้วเอ้า คือแบบแนว
แม่น
เออ
เครื่องปั่นอ้อยนำบ่
จัง
ปั้นเอา
ย้านย้าน
ว่าแหละ
ปั้น
สิประมาณนั้นเนาะแบบซบเขามันบีบ
บ่แล้ว
มันก็มีตีนหลดเขามีหนอดมีหยังจับ
เฮาจับบัดนี้แล้วนี่มันก็ตีนี่นี่ เพิ่นมันก็มีหนอดจับคืออันแบบ
เตี้ยง
หน้าเลขบวกเพิ่นเฮ็ดไปซี้เด้มันตีแต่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 ปิ่นไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
แล้วเฮาก็ป้อนมันก็ตีปัดออกปัดออกไว้นะเพิ่น้เฮ็ดนะ
โอ มันเป็นคล้ายๆกระอักเนาะ
เออแบบคล้ายๆอาร์คเฮานั่น
เออเออเออ
เออ
แหละแบบนั้นแหละเพิ่นเฮ็ด
อ๋อมันกวักออกเลย
อืม
เราบ่ได้ทุบเลยติอาศัยรถนะบ่ได้ทุบ
อืม
มาแล้วก็มาขูดซื่อๆมาขูดเอาแบบนี้นี่
เห็นได้บุบไม่ใช่เลยเขาก็บุบไม่ใช่เลย บุบหัวมันเขานี่
อืม พูดแบบนี้แล้วก็แล้ว
คอยก็ว่าเขาจะปั่น
อืม
นี่เนาะทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของการ ผลิตไม้พลอยหรือว่าขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์เพื่อสานไม้ฟอยเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ละเอียดทั้งหมดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สานมื้อนี้เพิ่นมีเพียงแต่เกี่ยม อ่าก้านไม้ฟอยหรือว่าเอ็นที่จะมาเฮ็ดไม้ฟอยซื่อๆเนาะซึ่งลองเฮ็ดเบิ่งก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ทิพย์ได้เห็นการผลิตไม้พลอยแบบนี้เคยแต่ใช้แต่ว่าบ่เคยเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าอยู่หมู่บ้านที่บ่บ่มี การผลิตไม้พลอย ก็อันนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะขั้นตอนการเฮ็ดไม้ฟอยหรือว่าอาชีพที่ว่าเอื้อยพรเพิ่นหาเงินเลี้ยงลูกหรือว่าชาวบ้านอยู่นี่เพิ่นหาเงินแบบใดเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิป